รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คือว่าการตอวาฟเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยเขาก็จะนำนะครับจะนำพี่น้องเนี่ยตอวาฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะคอยกันนะครับตอวาฟเสร็จแล้วบางครั้งเนี่ย เราไปเป็นกลุ่มใช่ไหมตอวาฟเนี่ยแต่พอเริ่มรอบที่2ที่3เนี่ยคนมันเยอะบางทีเริ่มแตกกลุ่มแล้วนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะ เรานับให้ครบ7รอบ แล้วเราเนี่ยไป รอกันที่หลังมะกอมอิบรอฮีมนะครับอันเนี้ยมันเนี้ย เหมือนสมมติ นี้เป็นกะบะใช่ไหม อันนี้เป็นกะบะนะครับ แล้วก็มุมอิสลามอยู่ตรงนี้นะครับมะกอมอิบรอฮีมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะตามจริงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมะกอมอิบรอฮีมเนี่ยก็คือว่าอยู่ติดกับกะบะเลยนะครับแต่ว่าท่านในสมัยท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยนะครับก็คือท่านเนี่ยก็คือได้วินิจฉัยแล้วก็ให้ย้ายมะกอมอิบรอฮีมเนี่ย ออกห่างจากกะบะหน่อยนึงเพราะว่ามันกีดขวางคนที่ตอวาฟณตอนนั้นนะครับ แล้วก็ไปละหมาดที่หลังมะกอมอิบรอฮีมนะครับตอนละหมาดเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอกันตรงนั้นนะครับให้ครบจำนวนแล้วเราก็จะไปดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำซัมซัม นะครับดื่มน้ำซัมซัมนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีดูอาด้วยนะครับดูอาในการดื่มน้ำซัมซัมนะครับอัลลอฮุมะอินนีอัสลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันวาซิอันวะอะมัลันมุตะกับบะลันวะชิฟาอันมินกุลิดา แล้วก็มีดูอานะครับดื่มน้ำซัมซัมดื่มน้ำซัมซัมเสร็จปุ๊บนะครับเราไปไหนต่อ ดื่มน้ำซัมซัมปุ๊บเราไปไหนต่อ ไปซะแอนะครับคือไปซะแอนะครับการซะแอนะครับ เราก็จะ เริ่ม นะครับตรงที่ไหน ตรงที่ซอฟานะครับ ขณะที่ว่าเราเนี่ยกำลังขึ้นบนเนินเขาซอฟาเนี่ยนะครับเราก็กล่าวอินนัสซอฟาวัลมารวะตะมินชะอิริลลาห์ฟะมันฮัจญัลบัยตะอวิอ์ตะมะรฟะลาจุนะฮะอะลัยฮิอัยยัตตะวะฟะบิมาวะมันตะตะวะค็อยรอนฟะอินนัลลอฮะชากิรุนอะลีม นะครับ ก็คือ นี่อยู่ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่158นะครับแท้จริงภูเขาอัสซอฟาและภูเขาอัลมารวะห์เป็นสัญลักษณ์หนึ่งในบรรดาสัญลักษณ์ของอัลลอฮ์ดังนั้นผู้ใดประกอบการฮัจญ์หรืออุมเราะห์นะครับณบัยตุลลอฮ์ก็ไม่มีบาปใดๆแก่เขาที่จะเดินวนเวียนไปมาระหว่างภูเขาทั้งสองนั้น และผู้ใดประกอบความดีโดยสมัครใจแล้วแท้จริงอัลลอฮ์คือผู้ทรงขอบใจและผู้ทรงรอบรู้นะครับเมื่อเราเดินขึ้นไปบนภูเขาซอฟานะครับเนินเขาซอฟานะครับเราขณะที่กำลังเดินขึ้นนะครับเราก็ อ่านอายะนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ผินหน้าไปทางกิบลัต นะครับแล้วก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุยุฮยีวะยุมีตวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกะดีรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูอันญะซะวะดะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮ์อันญะซะวะดะฮ์วะนะศรอะบดะฮ์วะฮซะมัลอะฮซาบะวะฮดะฮ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องก็สามารถที่จะ อ่านดุอาบทใดก็ได้นะครับอ่านเป็นภาษาไทย ก็ได้นะครับหรือว่าภาษามาลายูก็ได้นะครับแล้วแต่พี่น้องจะถนัดนะครับ ดุอาเยอะเพราะว่าตรงภูเขาซอฟาแล้วก็ มารวะเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่ดุอามุสตะญาบนะครับเป็นดุอาที่จะได้ตอบรับนะครับแล้วก็ลืมไปตอนที่เราตะวาฟรอบบัยตุลลอฮ์เนี่ยนะครับก็คือ เราจะอ่านดุอาก็ได้นะเราจะอ่านอัลกุรอานเนี่ยก็ได้ นะครับเราจะซิกรุลลอฮ์ซิกเกตเนี่ยก็ได้ นะครับ ทำความดีเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็การที่เราตะวาฟนะครับ เท้าก็คือเวลาเราก้าวเนี่ยเพิ่มความดีลบบาปเพิ่มความดีลบบาปนะครับตอนที่เราตะวาฟนะครับ
الله أكبر الله أكبر.
แล้วก็ แต่ว่ามันจะมีดูอาเฉพาะนะดูอาเฉพาะก็คือตรงที่รุกนุนยามานีนะครับอย่างที่บอกว่า นี่มุมฮะญะรอัสวัดนะครับรุกนุนอิรอกีรุกนุนชามีแล้วก็
ركن اليماني.
รุกนุนยามานี รุกนุนยามานีเนี่ยจะอยู่ก่อนมุมหินดำนะครับหากว่าพี่น้องดูเนี่ยมันจะที่ผ้าเนี่ยมันจะเป็นด้ายเนี่ยถักยาวลงมานะครับต่อกันนะนั่นคือรุกนุนยามานีนะครับพอเราถึงรุกนุนยามานีเนี่ยนะครับจะมีดูอาเฉพาะนะครับคือร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบันนารนะครับนี่คือเราเนี่ยอ่านให้เยอะเลยนะครับ ทีนี้นะครับ พอซะแอใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะซะแอนะครับเริ่มจากซอฟานะครับไปมารวะนะครับมารวะเนี่ยก็อ่านดูอาข้างต้นนะครับซึ่งในคู่มือเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับ อันนั้นคือจากซอฟาไปมารวะเนี่ยนับ1จากมารวะกลับมาซอฟานับ2นะครับจากซอฟาไปมารวะนับ3มารวะกลับมาซอฟา4 5 6 7นะครับทั้งหมด7เที่ยวนะครับไม่ใช่เป็นรอบนะไม่ใช่ว่ารอบจากซอฟา ไปมารวะแล้วก็กลับมาซอฟานับ1ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นเที่ยวหมายถึงว่าจากซอฟาไปมารวะเนี่ย
นับหนึ่ง
นับ 1มารวะกลับมาซอฟานับ2นะครับก็คือมันต้องจบที่มารวะเริ่มที่ซอฟาจบที่มารวะนะครับถ้าหากว่าจบที่ซอฟาเนี่ยแสดงว่าผิดแล้วนะครับ
มารวะ
ก็ต้องให้จบที่มารวะนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้เราก็ดูอาไปเรื่อยๆนะครับจังหวะที่เราเดินแล้วก็ตรงที่มันจะมีไฟสีเขียวนะครับสำหรับมุสลิมีนเนี่ยให้วิ่งนะครับบางตรงนี้วิ่งเร็วได้เลย ปวดเต็มที่เลยบางคนเนี่ยวิ่งเร็ว <laughs> ใช่เพราะว่าอะไรเอาแบบอย่างตอนที่ ท่านหญิงฮาญัรเนี่ยวิ่ง การสะแอเนี่ยคือมาจากไหนการ ที่ท่านหญิงฮาญัรเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาซอฟานะครับเพื่อจะหาน้ำหาผู้ที่ช่วยเหลือนะครับตอนนั้นเนี่ยตอนที่ท่านนบีอิบรอฮีม
Nak besar.
ได้นำท่านหญิงฮาญัรและก็ลูกน้อยท่านนบีอิสมาอีลไปอยู่ที่ มักกะฮ์เนี่ยนะครับใกล้บริเวณกะบะฮ์เนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยก็ได้อะไรให้ อินทผลัมและก็น้ำนิดหน่อยนะครับ ท่านหญิงฮาญัรนะครับ ตอนที่ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยหันหลังเดินทางกลับไปยัง ชามท่านอยู่ที่เมืองชามนะครับ ท่านหญิงฮาญัรเนี่ยก็ถามนะครับอิบรอฮีมท่านจะไปไหนท่านจะทิ้งเราที่นี่เหรอ คือตอนนั้นเนี่ยอย่าลืมว่ามันเป็นพื้นที่ที่รกร้าง ก็คือว่าไม่มีใครเลยนะครับ แล้วก็ตัวอาคารกะบะนี่ก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่าอาคารกะบะเนี่ยคือเพิ่งสร้างในสมัยท่านนบีอิบรอฮีมแล้วก็ท่านนบีอิสมาอีลเมื่อตอนที่ท่านโตแล้วนะไม่มีอะไรเลยนะครับคือทิ้งไว้ที่นั่นก็คือมีแต่ทรายกับทรายนะครับ แล้วอากาศมันก็ร้อนนะครับไม่มีบ้านเรือนไม่มีผู้คนเลยนะครับท่านหญิงฮาญัรก็ถามอิบรอฮีมท่านจะไปไหนทิ้งเราไว้ที่นี่เหรอท่านนบีอิบรอฮีมไม่ตอบนะครับ แล้วก็เลยถามใหม่ อัลลอฮุอะมะรกะบิฮาซา อัลลอฮ์สั่งให้ท่านทำแบบนี้หรือ นะครับนี่คือคำบัญชาของอัลลอฮ์ใช่ไหมนะครับท่านนบีอิบรอฮีมบอกว่าน้ำใช่นะครับท่านหญิงฮาญัรเนี่ยด้วยความอีหม่านนะครับด้วยความยะกีนนะครับความมั่นใจในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ตะอาลาก็กล่าวว่าอิซันลายุฎอยอุนาถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ทอดทิ้งเรา นะครับนี่คือเป็นบทเรียนให้กับเราได้นะครับว่าหากว่าเราทำตามพระบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ทอดทิ้งเราอย่างเด็ดขาดอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยจะไม่ให้เราเนี่ยได้รับความอัปยศอย่างเด็ดขาดเพราะว่าเราเนี่ย เป็นบ่าวที่ดีของพระองค์นะครับ สุดท้ายนะครับท่านหญิงฮาญัรนะครับเมื่อ น้ำเมื่อนมหมดก็คือว่าท่านนบีอิสมาอิลเนี่ยร้องอยู่นะครับ ท่านเนี่ยก็ขึ้นไปเพื่อจะหาน้ำนะหาผู้ที่มาช่วยเหลือนะขึ้นไปบนภูเขาซอฟาเนี่ยไม่เจอใครนะครับแล้วก็เห็นอีกเนินนึงคือภูเขามัรวะห์ แล้วก็ตรงนั้นมันจะเป็นแอ่ง แล้วก็ท่านหญิงฮาญัรเนี่ยก็คือวิ่งเพราะว่าอะไรจะดูลูกน้อยด้วยเดี๋ยวอาจจะมีสัตว์อะไรมากินมาอะไรนะท่านหญิงฮาญัรเนี่ยวิ่งดังนั้นตรงนั้นนะครับแล้วก็วิ่งตามรอยเท้านะครับท่านหญิงฮาญัรนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยต้องการให้เป็นแบบอย่างนะครับครอบครัวเนี่ยครอบครัวตัวอย่างของมนุษยชาตินะครับครอบครัวท่านนบีอิบรอฮีมนะครับการทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์เนี่ยจะเกี่ยวข้องครอบครัวท่านนบีอิบรอฮีมใช่ไหมครับบัยตุลลอฮ์ก็ท่านนบีอิบรอฮีมสร้าง นะครับแล้วก็การทำฮัจญ์เนี่ยนะครับก็คือว่า เป็น เรื่องตั้งแต่สมัยท่านนบีอิบรอฮีม นะครับเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยมาสอนท่านนบีอิบรอฮีมการทำฮัจญ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย แล้วก็ท่านนบี อิสมาอีลนะครับก็เกี่ยวเรื่องของการเชือดกุรบานเนี่ยก็คือว่าต้องคือนั่นคือแบบอย่างครอบครัวตัวอย่าง นะครับเราจะเห็นนะครับว่านี่คือเป็นครอบครัวตัวอย่างแล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลานะครับได้ให้เรามาเนี่ยทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์นะครับ ดูแบบอย่างครอบครัวตัวอย่างด้วยนะครับให้เราเนี่ยได้ข้อคิดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับซะเอเสร็จปุ๊บแล้วก็ตะฮัลลุลละ พอตะฮัลลุลเนี่ยก็คือจบการทำอุมเราะห์ นะครับอุมเราะห์แล้วก็ มันก็จะมีร้านนะครับโรงแรมที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีร้านใกล้ๆก็สามารถจะโกนหัวได้นะครับก็ลองดูว่าบางทีอาจจะ10 เหรียญหรือ5 เหรียญนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับมุสลิมก็ เข้าไปที่พักนะครับที่ห้องที่โรงแรมก็รวบผมแล้วก็ ตัดนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับการทำอุมเราะห์นะครับ ก็คือการอุมเราะห์ก็คือแค่ประมาณนี้นะครับผม
โกนหัวเรื่องของโกนเองได้ใช่ไหม
ได้
ครับ
หัวก็ได้ครับคนเองก็ได้
หัวละ100นะอิตาเลียนมี
ใช่
หัวละ100
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอบคุณมากครับ วันนี้ก็การอบรมของเราก็ใกล้จบลงนะครับวันนี้ก็มีคำถามจาก พี่น้องที่
ใช่ใช่
มีคำถามก็เปิดคำถามให้กับ
แต่ว่าเรายังไม่เนี่ยว่าเราไปกันลองเราต่าง
เพื่อความเข้าใจในการประกอบอุมเราะห์ในวันพรุ่งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์
ได้แต่ว่าอย่าไปฉีดที่ผ้า
พี่น้องที่กำลังชมอยู่นะครับฝากดุอาให้ พี่น้องที่มาอุมเราะห์ในครั้งนี้ถูกตอบรับด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะกับบลอุมเราะตะนา อุมเราะตันมักบูละอินชาอัลลอฮ์
ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ
วัลลอฮุอาลัมนะครับ
เดี๋ยว
อัลลอฮ์